ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมเอกไก่ซิ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาติดตั้ง แร็คหลังนะครับผมของ Aerox ตัว สองพันยี่สิบสอง นะฮะ เห็นนะครับซึ่ง แร็คตัวนี้นะครับก็สั่งมาจาก lasada นะครับ ในราคาพันกว่าบาทนะครับ ตอนนี้แร็คก็มาถึงแล้วนะครับเป็นแร็คหลังนะครับของ sss นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการติดตั้ง แร็คท้ายให้กับ Aerox ตัวนี้นะครับแล้วก็จะใส่กล่องหลังด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้งกันเลยครับ ตัวนี้เป็นแร็คท้ายตรงรุ่นนะฮะ เป็นแร็คลาท้ายยาวนะครับ ซึ่งมันจะ ยึดกับโช้คตรงนี้แล้วก็มายึดกับพักเท้าตรงนี้นะครับซึ่งเราต้องแกะตรงนี้ออกก่อนเนาะ แต่มันมีกิ๊บล็อกข้างล่างตรงนี้นะครับ เราถอดชุดสี่ข้างออกด้วย ตรงนี้มันมีน็อตข้างในอีกตัวนึงซึ่งมันยึดตรงนี้กับตรงนี้ไว้ ต้องถอดตรงนี้ออก ต้องแกะน็อตตรง ที่เติมน้ำมันตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อจะให้ตรงนี้มันออกมา แกะออกมาเลยนะครับฝาครอบน้ำมันนะ ก็จะได้ เนี่ยคือ ตรงนี้มันมีน็อตยึดอยู่ นะฮะตรงนี้ซึ่งเราจะถอดแค่ตัวสีดำออกไม่ได้เนาะเราจะต้องถอดออกมาทั้ง ทั้งชุดข้างเลยนะครับนี่นะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมพยายามดึงออกมาแล้วมันดึงไม่ได้เพราะมันติดน็อตดังนั้นเราต้องถอดตรงนี้เลยนะครับ ถอดออกทั้งสองข้างนะครับชุดสีนะครับตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะต้องถอด น็อตโชคตรงนี้ออกก่อนนะครับ นี่น็อตโชคตรงนี้แล้วก็เพื่อที่จะเอาตรงนี้เข้ากับตรงนี้สองข้างเลยนะครับต้องถอด ถอดน็อตตรงนี้ออกมาแล้วก็เขาก็จะมีน็อตมาให้ใหม่นะครับ นี่นะ แล้วก็จะเอาน็อตตัวเก่าออกแล้วก็เอาน็อตตัวใหม่นี่ใส่ไปแทนนะครับผมสองข้างเลยนะโอเค โอเค โอเคครับผมตอนนี้ก็ ติดตั้งตรงนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ ใส่น็อตตรงนี้แล้วนะครับผมเรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะครับก็ต่อไปก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ ขันน็อตให้แน่น ทั้งสองฝั่งเลยนะ โอเค ผมยังไม่ได้ขันน็อตให้แน่นนะ เดี๋ยวเราต้องขันน็อตให้แน่นก่อน นี่นะครับ ขันน็อตให้แน่น ติดแร็คท้าย Aerox หนึ่งห้าห้านะครับ ประมาณนี้นะครับของ sss นะครับผมสั่งมาจาก lasada นะฮะ โอเคเรียบร้อยครับยึด นี่ฮะโอ้โหแน่นเลยนะ นี่โยกได้ แน่นๆครับผมโอเค โอเคครับเดี๋ยวเราประกอบชุดสี เข้าเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้เราติดตั้งแร็คเรียบร้อยแล้วประกอบชุดสีก่อนนะครับผม เสร็จแล้วครั้งหนึ่งก็ไปประกอบข้างอีกครั้ง แล้วก็ประกอบฝาถังน้ำมันนะครับกลับคืนด้วยครับ นี่ เราก็จะได้แหลก ไว้สำหรับใส่กล่องท้ายของเรา แน่นหนามาก น่าจะรับน้ำหนักได้ประมาณสิบห้ากิโลเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปติดตั้ง กล่องท้ายกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาติดตั้งกล่อง ท้ายกันนะครับ กล่องท้ายของเรา ตัวนี้เป็นของ เจ ดี อาร์ นะครับผม สี่สิบเจ็ด ลิตร ก็ ใหญ่พอสมควร คือยาว ตรงนี้โอเคดูข้างในกัน ข้างในก็ไม่มีอะไรครับตัวนี้ก็จะเป็นเพจ เพจให้เราติดตั้งตรงนี้นะครับ โอ้ ใหญ่กว่าเดิมเนาะตอน อันเดิมของผมใช้สี่สิบห้าลิตร อันนี้สี่สิบเจ็ดลิตรครับผมสั่งมาจาก lasada เหมือนกัน มาเดี๋ยวเราติดตั้งกันเลยครับ ข้างในก็จะมีอุปกรณ์มาให้ครบนะครับนี่มีเพจ แล้วก็มีตัวยึดเพจนะครับแล้วก็มีน็อตมาให้ ในชุดครบ พอได้มาแบบนี้ปุ๊บก็วางเทียบดูก่อนนะครับเราก็ ดูเอาว่าเราจะเอาประมาณไหนเนาะ ตัวนี้มันก็ติดท้ายไป ก็ช่วงประมาณนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่กล่องท้ายไปเนี่ยกล่องท้ายมันจะยื่นมาประมาณนี้ เราจะถอยไปอีกก็ได้นะครับเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันคือพอดี นะเพราะว่าเวลาเราใส่กล่องท้ายไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีท้ายยื่นออกมา ประมาณนี้ อ่าโอเคเลยเอาประมาณนี้แล้วกัน แล้วเราก็เอาอันเนี้ย ยึดเข้าไปข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ ขันน็อตโอเคไปดูกัน ปัญหา ปัญหาตอนนี้คือน็อตที่เข้าให้มามันยาวอะ เนี่ยมันยาว ดู ยาวมากเลย ยาวเกินไปนะผมว่ามันยาวเกินไป เดี๋ยวไปหาซื้อน็อต สั้นๆกว่านี้มาดีกว่า มันยาวไปครับเนี่ยยาวไปแล้วบางทีมันอันตรายก็มาอาจจะเป็นอะไร โอเคครับแล้วตอนนี้ผมก็ไปซื้อน็อต มาใหม่แล้วนะครับผมสี่ตัวสี่ชุดนะครับสั้นกว่าเดิมนะไปเดี๋ยวเราใส่ตั้งกันต่อ ลองเทสดูครับผมอยู่เปล่า ยังไม่ได้ขันให้แน่นนะ แต่จะลอง จะลองดูตรงเนี้ยที่เราใส่น็อตกับตรงเนี้ย เนี่ยนะครับ มันจะขัดตรงนี้หรือเปล่า โอเคได้นะฮะไม่ขัดนะ ก็ดีเลย นี่ มองเห็นไฟท้าย เออเนี่ยครับน็อตพอดีเลยนะฮะตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวขันให้ตึงอีกนิดนึงก็โอเคละ ขันให้แน่น ร้อยแน่น โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ติดตั้งแร็คท้ายนะครับ แล้วก็กล่องหลัง ของ Aerox Yamaha หนึ่งห้าห้า นะครับผมตัวนี้ตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะได้ทั้ง เก็บของใน U-Box แล้วก็มีกล่องใส่นะครับผมอีก สี่สิบเจ็ด ลิตรเนาะ จะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ อ่าจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับนะครับผม หากใครมีข้อ แนะนำอะไรยังไงก็ ฝากคอมเมนต์ ใน คลิปด้วยนะครับผมเผื่อใครจะ มีอะไรชี้แนะแนะนำได้นะครับผมอันนี้ยินดีนะฮะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม มันไม่ดี ถ้ายังหา
ทิ้งไว้ตรงนั้นนะกินน้ำก่อน มันไม่หมดอ่ะ